รับปั๊มอะไรนะที่ปั๊มเหรียญ ปั๊มกี่ปั๊มเหรียญ ทำโรงงานโอ้เยอะแยะเลย World Wide Web Center อะไรโอ้ยแต่ภาษาอังกฤษนี่มาจากเมืองแมนเชสเตอร์หรือยังไง
เลี้ยงหมู ร่ม
แฮปปี้คนเลี้ยงหมู แต่ยังเสียงเชียร์แล้วครับตอนนี้เอา ไปหรือไม่ไป จะไหวหรือไม่ไหว ซ้ายซ้าย control control เอา แฮปปี้คนเลี้ยงหมู นี่ คนเลี้ยงหมู เย้ ฮะ กี่ทาน ไอ้เฮ้ยเกิดขนมวายประจันเธอเฮ้ย จังปืนจาเทนเทแม่เตียโกนาฟังตัว เอ้า เอ้า ฮะฮะ ฮะ เอาละครับตอนนี้สัญญาณข้างหลังดังขึ้นข้างหน้าเป็นยังไงรอไปหรือเปล่าจะไปหรือเปล่า ไปเร็ว มาแล้วครับพ้นแน่นอนพ้นแน่นอน เว็บเงียบ ไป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  โอ้ ฟังแต่เสียงก็รู้ว่าจะเป็นยังไง ฟังเสียงเฮ้ เอ้า ตอนนี้ตั้งสู่